สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มากินข้าวตอนเช้านำกันเด้อจ้า มื้อนี้พี่ล่าขั่วตั๊กแตนมาให้แม่นอนกินอีกแล้ว เมนูแซ่บ
ๆ แม่หมอนว่าแม่นอน โอ้ยก็บ่ออกลูกก็ได้
สบายดี
<laughs> ทอดไข่ดาวให้น้องกิ้งกินไปโรงเรียน
แตนมาให้อีแม่กิน
กับได้กบพี่น้องเอ้ย กบกะมันขี้ลัก เลยได้ตัวเดียวมาให้อีแม่
มามาพี่น้อง กินข้าวกับคิง ทอดไข่ดาวให้เพิ่น ขั่วตั๊กแตนเด้อพี่น้อง เอฟซี ฮักแพงเมิดทุกคน ทั้งลาวทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ <laughs> เอ้า มื้อนี้แม่หมอนสิตั้งปัญหาทวยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ให้พี่น้องตอบแม่หมอนเด้อว่าสิตอบได้บ่หรือบ่ มีปัญหาตัวหนึ่งสิตอบคำทวยเนาะ และมื้อแลงแม่หมอนสิเฉลยให้ฟัง กินข้าวตอนแลงแม่หมอนสิเฉลยให้ฟัง อันนี้สิถามพี่น้องก่อนเด้อ อันนี้คำถามนี่แต่แม่หมอนเฮียนอยู่ ป.2 อาจารย์ทวย แม่หมอนสิถาม หนึ่ง ทหาร สอง ประชาชน สาม แพทย์เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้แหละมีผู้หญิงสาวงามคนหนึ่งเนาะ งามงาม หญิงคนนั้นนะ ถือหงส์น่ะคาบมา คาบขึ้นเทิงฟ้าพุ้น คาบขึ้นเทิงฟ้าพุ้น ฮ้องลงมาซอยแน่ ซอยแน่ ผู้สาวคนนั้นหั่นนะ ผู้หญิงคนนั้นนะ ฮ้องลงมาให้ซอย ซอยแน่ ซอยแน่ ซอยข้อยแน่ หงส์น่ะคาบนางนั่นไปนะ บาดนี้ทหารละเห็น บาดนี้นะ หมอทหารละเห็น หมอทหารละยิง บาดนี้นะ ยิงนางอะนะ ตกลงมา ยิงนั่นตกลงมา ตกใส่น้ำลงมา ไหลไปบาดนี้ ไหลในน้ำไป บาดนี้หมอประชาชนแบบใส่มองอยู่บาดนี้ ใส่มองอยู่เห็นนางนั้นไหลไปก็เลยเอานางนั้นขึ้นมา นางน่ะถืกเจ็บเด้เนาะ หงส์คาบอะนะ ถืกเจ็บ แต่หมอประชาชนเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาไปหาหมอ บาดเอาไปปัวบาดนี้ ไปหาแพทย์นะ ไปหาผู้เป็นแพทย์นะ ขึ้นไปโรงหมอ ไปหาแพทย์ ก็ให้แพทย์ปัว บาดนี้แพทย์ก็ปัวบาดนี้ ปัวนางนั้นดีเด้บาดนี้ หมอบ่เอาแล้ว ปัวนางอันนั้นดี ดีแล้วบาดนี้ ในสามคนน่ะมักนางอันนั้นคนเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้
มักนางนั้นคนเดียว หมอทหารก็เว้าว่า ข้อยเป็นคนยิง ข้อยเป็นคนยิงนางนี่จึงตกลงมา เจ้าจึงได้ซอยเรา บัดนี้หมอประชาชนว่าข่อยเป็นคนซอยคันข่อยบ่เอาเล่าขึ้นไปปัวเนี่ยก็นางอันนี้ก็บ่ดีนางก็สิไหลเป็นน้ำไปเลยหมอประชาชนเว้าหั่นนะ บัดนี้หมอแพทย์เว้าอีก ถึงเจ้าสิเอา ซอยก็ยาคันข่อยบ่ปัวแล้วก็บ่ดีเพราะว่าข่อยเป็นแพะหมอนี่อ้างเหตุผลว่าเป็นแพะ นะเรื่องมันหั่นนะ แล้วเถียงกันผิดกันระหว่างสามคนจะเพิ่นหั่นนะ แต่ว่าผู้สาวนั่นจะบ่ติถ้าว่าเอาไผก็ได้นะสามคนสิเอาทหารก็ได้สิเอาประชาชนก็ได้ สิเอาแพทย์ก็ได้นะ นางนี่นะเพราะว่าผู้ใดก็มีพระคุณหมดทุกคน นะ บ้านนี้ให้ศาลตัดสินเพราะว่าในระหว่างสามคนเขาเถียงกันเอง หมอทหารก็อ้างว่าข่อยเป็นคนยิง นางนี่จะตกลงมาถ้าข่อยบ่ยิงหงก็คาบนางนี่ไปเลยหมอทหารอ้างเหตุผลแบบนั้น หมอประชาชนก็ว่าข่อยเป็นผู้เอานางนี่ขึ้นมาจากน้ำแล้วตกลงน้ำข่อยเป็นเอาเล่าขึ้นมาจากน้ำมาหาแพทย์หาหมอให้แพทย์หมอปัวหมอประชาชนน่ะนี่ อ้างตัวนี้ หมอแพทย์ว่าข่อยเป็นคนปัว เพราะข่อยบ่ปัวนางก็บ่ดีสินะหมอแพทย์อ้างไว้นั่นนะ แต่ศาลสิตัดสินให้ไผมันต้องเว้าศาลได้ขึ้นศาลได้พี่น้องเอ้ยขึ้นศาล และศาลที่สิตัดสินให้ไผสิให้ประชาชน สิให้ทหาร หรือสิให้แพทย์ แล้วก็ท่านว่าให้ผู้ใดท่านพี่น้องตอบว่าให้ประชาชน แล้วก็อ้างเหตุผลมาให้แบบใด ให้ทหารแหละอ้างเหตุผลมาว่าเป็นหยังจะให้ทหาร ให้แพทย์เป็นหยังจะให้แพทย์ ให้บอกเหตุผลมาตอบคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์มาให้แม่มอนฟังเด้อตัวนี้เด้อให้แม่มอนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมื้อแลงกินข้าวมื้อแลงแม่มอนสิเฉลย สิเฉลยให้ฟังว่าไผสิถูก แล้วคนใดสิตอบถูกแม่มอนสิเฉลยให้ศาลตัดสินเนาะเพราะว่านางอันนี้เราบ่ติไผเบิดในระหว่างสามคนนี่เราเอาได้เบิด ศาลสิตัดสินให้เอาทหารก็ได้สิให้เอาประชาชนก็ได้สิเอาแพทย์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไผก็มีพระคุณหมดทุกคนไผก็อ้างเหตุผล ดีหมดทุกคนหั่นนะ แล้วศาลสิตัดสินว่าให้ไผ <laughs> ให้พี่น้องตอบแม่มอนมาเด้อตัวนี้เด้อ
มีคำกรมาเว้าให้ฟังเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงแม่มอนสิเฉลยอย่าพังผู้ใดสิตอบถูกผู้ใดสิตอบบ่ถูกเขียนคอมเมนต์มาเด้อ
แต่รุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อแลงอ่ะ อีหลาเขายังสิบ่รู้จักแล้ว
เพราะว่า คำถามตัวนี้มันหลายปีแล้วตั้งแต่แม่มอนเฮียนอยู่ป.3คำถามตัวนี้นะ ยังจืออยู่เท่ากับมือนี่ประโยคตัวนี้นะ
อาจารย์บ่สอนแม่
อาจารย์นี่อาจารย์มาถ้วยดิอาจารย์ขึ้นมาถ้วยให้คะแนนรางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้
แม่ตอบได้ทั้งถือเลยแม่ตอบนะ
มา10 คะแนนเลย
10 พวงเลยแม่ตอบอาจารย์ให้
ถึงแม่ไข่เต็มท้องเลย
คะแนนเลย คนในห้องตอบได้สามคนกายหันตอบผิดปั๊ด คนในห้องนะ คนในห้องตอบได้สามคนเนี่ยนะ ก็ถาเสลยดอกบุแรงพี่น้อง
อืม อืม นำพี่
จำได้บ่พี่น้องจำได้บ่ ทหารประชาชนแพทย์เนาะ หมอทหารมันเถียงแล้วมันเถียงก็ข่อยเป็นคนยิงข่อยเป็นคนยิงคันข่อยบ่ยิงนางอันนี้กับ ผมก็ขาบไปเลยแบบนั้นนะหมอทหารสิเถียงนะ หมอประชาชนก็อยากได้เนาะเห็นนางนี่งามเด้ ข่อยอุ้มเราขึ้นมาปัวขึ้นมาหาแพทย์หาหมอเขาบ่อุ้มเอานางนี่ก็ไล่ไปเลยนะหมอประชาชนอ้างแบบนี้ หมอแพทย์ก็ว่าอุ้มขึ้นมาก็ข่อยเป็นคนปัวคันข่อยบ่ปัวแล้วก็ตายเออ หมอแพทย์บอกแบบนี้ซุมเจ้าก็บ่ได้หมอแพทย์อ้างไว้นี่นะพี่น้องก็เถียงกันผู้ชายสามคนไผก็อยากได้เด้เห็นเรางามไผก็อยากได้ญาติกัน <laughs> วันนี้แหละศาลสิตัดสินให้ผู้ใดนะพี่น้องเนาะ ตอบมาเด้อ ตอบแม่มอนมาเขียนคอมเมนต์มาแม่มอนสิเบิ่ง สิให้ไผเดี๋ยวมื้อแลงแม่มอนสิเฉลย <laughs> สิเฉลยให้ฟัง อย่าบอกไผเด้อนี่ของไผของมันเด้อบ่แม่นว่าเออเออใช่ใช่ไม่เอาเด้อเป็นนั่นเด้อ <laughs> ความลับของไผของมัน บ่ต้องให้คนอื่นฮู้ เอาแต่ในคิดของไผว่าสิให้ไผ สิเอาไผนะ เอาแบบนั้นเด้อ ถ้าผู้ใดฮู้จักกะ ให้กุบตัวเองไว้ก่อน อย่าพาบอกไผ มีแต่บอกแม่มอนผู้เดียวพอ เอาคนนั้นว่าสิ ก็นั่นพอ เป็นแม่มอนสิเฉลย แจ่วปลาแดกก็มีนะ บ่มาจ้ำ เออ แจ่วปลาแดกแซ่บๆ
เห็นตัวนี้เอามาตัวนี้ ตัวนี้หน่อยก็ไข่แล้ว ข่อยเจอมาตัวไข่สามสี่โตแล้ว
ตั๊กแตนนั่นน่ะบ่มีเนาะ นี่นะ แม่อยากกินตั๊กแตนแบบนี้ นี่มันไข่เลยนี่
ตั๊กแตนข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่เขาเอิ้น <laughs> ตั๊กแตนข้าวเจ้า
แม่ไข่นี่ มันไข่แล้ว
เออ แม่อยากกินตัวนี้แบบนี้ มันมันนี่ มันไข่แล้วนี่
ตัวนี้หน่อยนี่ก็ไข่แล้วนี่ นี่ก็ไข่นี่
นั่นก็ไข่
ไข่แล้วเดี๋ยวนี้
ดอกเบ้งๆ อ่ะ
ไข่นี่ก็ไข่นี่ ตั๊กแตนข้าวเจ้า
ไข่แล้วเดือน 10 แหละ ข้าวก็ล้นปากพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวก็ล้นปาก
มันมาเงิดว่าตัวผู้นี่น้อยหนึ่ง ง่อยตะโปด ง่อยซ้อนกันค่ะ เพิ่นซ้อนกับตัวแม่ค่ะ กินไหมลูก ไข่ด้วยค่ะ
อย่ากินมันหยาบ กินแบบนี้มันถอยนี่ ตัวแบบนี้มันถอย
นี่ตั๊กแตนมะเขือตัวนี้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ลายๆ คือทหารนี่ แม่ไข่
กินข้าวนำเด้อบ้านนั่น
ไป
ขั่วตั๊กแตนมาแม่
จักโมงแล้ว
นางลาพากันตั๊กแตนมา มากิน ไปส่งลูกสาวบ่
แมงมันกับแม่ไข่ แม่ไข่เต็มท้องแมงมันกะ แมงผล
แต่ข้าวตะกี้นะ ก้านตั๊กแตนมันได้น้อยนะ ป่นกิน กี้แต่ข้าวยังน้อย
อึดบ่แม่
ขั่วกินแบบนี้นะ มันบ่อิ่ม หลายคนเด้สะ เรื่อยน้องหลาย แม่เฒ่าเราได้ลูกหลายค่ะ แม่เขาได้ลูก 11 คน ไม่น้อยได้
ไปยังไปใส่เบิดแม่ เอาคือยังมี
อ๋อ เสีย
เสียแล้วค่ะ
เสียแล้วไปใส่
เสียเรื่องอะไรบัดนี้
11 คนน่ะ เสียสาม ยังแปด ยังแปด ยังแปดก็มาบัดนี้ ลุงหงก็เสีย ลุงไม้ก็เสียบัดนี้ ยังหกบัดนี้ ข่อยเป็นผู้ที่สี่ เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ติดตามน้องสาลีนี่เด้อ ยกโป้ให้เพิ่นแหน่เด้อ ช่องน้องสาลีนะ ให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ผู้ใดเข้าใจเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปถ่ายบรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย เพิ่นไปเที่ยวนะ แม่ละสะออน
เดี๋ยวไปเที่ยวนะเนาะ
บาย
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย